สวัสดีครับ มาพบกับช่องไทคอนสารบ้านเฮาครับผม สำหรับมื้อนี้สิมีหยังมาฝากพี่ๆ น้องๆ นะครับ ติดตามรับชมได้เลย
ครับ นี่ก็มาเปิดอากาศนะครับ มาเปิดอากาศตอนเช้า 40 นาทีครับ นี่เห็ดก็เริ่มโตจาก EP ที่แล้วครับ เยอะเลย นี่ สังเกตจากในโป่งครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้ส่วนมากจะเป็นแบบจับเม็ดอยู่เลยนะครับเนี่ย มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับ ใหญ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ นี่แค่คืนเดียวนะครับเนี่ย แค่คืนเดียว ที่ถ่ายจากเมื่อวานนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 หลังจากตัดใยแล้วนะครับ นับจากวันตัดใยมา เป็นวันที่ 6 นะครับ วันตัดใยปั๊บ วันที่ 2 ที่ 3 เริ่มจับเม็ดนะครับ เริ่มจับเม็ด วันที่ 5 ก็เริ่มมีดอกใหญ่ขึ้นมาครับ มื้อนี้วันที่ 6 ครับ นี่ อีกสักวันสองวันครับ ก็น่าจะได้เก็บขายนะ 2 วันเก็บขาย โตเต็มที่นะครับ นี่ก็จะไล่กันขึ้นมา นี่ครับ นี่ แต่ตอนเก็บนะครับต้องรักษานะครับ อย่าให้มันกระเทือนมากนะครับ นี่ไม่งั้นมันจะฝ่อ ไอ้พวกที่โตตามมาทีหลังนะครับ นี่ ครับ รอบนี้ขึ้นดีทั้งสามชั้นนะครับ ขึ้นดีทั้งสามชั้น แต่อาจจะบ่พร้อมกันนะ เพราะว่าความชื้นบ่ได้เท่าใดครับ ความชื้นไม่ได้เท่าไหร่ นี่ข้างล่างเป็นพืดเลย มีเห็ดขี้ควายผสมมาครับ เห็ดขี้ควาย นี่ครับ ข้อสำคัญเลยครับ ปล่องรักษา ปล่องระบายอากาศ รักษาอุณหภูมิ นี่ โอ้โห ยังดีครับ มื้อสองมื้อนี้ฝนบ่ค่อยตกครับนี่ ได้โอกาสเลย เห็ดเกิดเลย นี่ครับนี่ ถ้าบ่งั้นก็ชื้นครับ รักษายากอีก นี่ ภาวนาให้ฝนเว้นไปครับ อีกจักสองสามมื้อครับผม ไม่ฟ้าวตก นี่ ชื้นมากก็ไม่ดี ชื้นน้อยก็ไม่ดี นี่ครับ เมื่อกี้เพิ่งรดนะครับ รดทางเดินครับเนี่ย เอาน้ำรดทางเดิน เพราะว่าชั้นรู้สึกว่ามันจะแห้งไปหน่อย ชั้นบน ชั้นกลาง นี่ รดตามพื้นไปครับ ความชื้นก็จะระเหิดขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นไปแปลงของเราเอง มันก็จะชื้นอยู่ในนี้นะครับ ครับ เริ่มดอกใหญ่แล้วนี่ครับ
ว้าว
ใหญ่แล้ว อีก 2 มื้อน่าจะเล็มเก็บได้ครับ วันที่ 3 น่าจะเต็มที่ครับผม อยู่ที่อุณหภูมิ โตเร็วโตช้านะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดลงนี้ระดับ 100 โลน่าจะได้นะครับนี่ รอบแรกนี่ รอบแรกนี่ก็เฉียดๆ 60-70 โลแล้วคิดว่า
ว้าว
นี่ ได้รอบแรกปั๊บ เรามาลดน้ำ มารอบสองก็น่าจะได้บวกเพิ่มเงินเข้าไปอีกนะครับ อันนี้อัปเดตนะครับผม วันที่ 6 จากการตัดใยนะครับ โอเคครับ
ครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำเด้อครับเด้อ ครับผม ขอบคุณครับ